โอ้กราบสวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับผม ผมก็เจ้าเดิมฮะวันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรฮะ แต่ที่เห็นพูดไม่ชัดเนี่ย คือกูไปถอนฟันมาครับ ตอนแรกกะจะไปถอนซี่เดียวฮะ ตรวจไปตรวจมา หมอบอกมีผุ อีกสองซี่โอ้โหที่ลงไปสามซี่ แม่งเลย เนี่ยยังชาอยู่เลยเนี่ยตบตบไงแม่งก็ไม่เจ็บไอ้เหี้ยยาชาโคตรเจ๋งเลย ก็เหนื่อยมากครับก็ เดี๋ยวไปอีกผมจะมา เล่าประสบการณ์ให้ฟังอีกนะโอ้โหแม่งประสบการณ์มันนี่มาแล้วนี่แบบ เชี่ย โคตรตัดใจอะถอนฟันกรามนะฟันกรามข้างในอะ กูไม่ได้เป็นบ้ากูไม่ได้เป็นพิการนะแต่กูแบบ ชาตึงไม่หายเลย ก็โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกัน ผมก็ เราอัดคลิปแรกไปอ่ะมันประมาณ ทุ่มหนึ่งวะทุ่มครึ่ง ตอนนี้แม่งจะสี่ทุ่มแล้วฮะ ยาชายังไม่หายเลยอ่ะแม่งซีกหน้าซ้ายเนี่ยกูไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ โอ้ยเชี่ย แต่ก็เดี๋ยวก็ กินอะไรไม่ได้ครับพอดีจะจะซื้อพวกน้ำซอสมะเขือเทศมาแล้วก็ค่อยหยอดเอาฮะเพราะแม่งมันเริ่มปวดแล้วต้องกินยาแล้วก็ ให้แล้วก็คง ดีขึ้นนะฮะยังไม่ต้องปวดแน่นอนครับก็เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กันว่าเป็นไงครับผมขอโทษขอเสียงที่แบบอู้อี้นะเหมือนเหมือนคน ลิ้นลิ้นไก่สั้นเลย เอาไปเจอกันครับผมพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ